สวัสดีครับ วันนี้โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ หรือสอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะส่ง รถลากรถเกี่ยวข้าวนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ อำเภอผาขาวนะครับ จังหวัดเลยนะครับ วันนี้ทางร้านก็ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ มา รอรับของเองเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่รถไถนะครับ เจ็ดสิบห้าแรงนะครับ หรือหนึ่งร้อยสิบแรงนะครับ ใส่รถไถนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับ ความยาวสี่เมตรห้าสิบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ วันนี้ทางร้านก็ขอรีวิวนะครับ รถลากรถเกี่ยวข้าวนะครับ หรือจะเอาไปบรรทุกรถ ไถนะครับ วันนี้ทางร้านก็ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอผาขาวด้วยนะครับ จังหวัดเลยด้วยนะครับ สวัสดีครับ